ตำบลต่อไปเนี่ย <laughs> อ่ะของป้ายครับอ่านางสาวรัศาพรหมสิทธิ์ครับสาวจากกองคลังนะเนี่ย รวมถึงนะครับมาเคียงคู่กับนายณัฐวุฒิบิดรครับ หนุ่มกองการศึกษาฮะวันนี้อ๊อฟป้านะป้า
อ่า สำหรับค่ำคืนนี้นะคะมาในชุดเสื้ออ่าผ้าครามนะคะผ้าย้อมครามนะคะ จากลานคูบ้านลานคูคำนะคะ บ้านคำข่านะคะงดงามตระการตาเป็น fashion นะคะ
ใช้ ใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น
ใช่ค่ะส่งเสริม
โอ
อ่าส่งเส้ริมสนับชุมชนกลุ่มอาชีพนะคะ
สุดยอดนะฮะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เห็นเห็นแล้วเป็นปลื้มแทนนะฮะนายแบบนางแบบ
ใช
โอ้โหได้รับกำลังใจเยอะแยะมากมาย
่ค่ะยัง ใช่ค่ะ FC ล้นหลามเลยนะคะ
เอาไม่ได้วันนี้ อ้อย อ้อยวิ่งไปฝั่งนั้น
ครับก็เป็นคิวของเทศบาลตำบลไร่นะฮะ โอ้โห เนี่ยส่งส่งแค่คู่เดียวเนี่ย อืมถ้าส่งหลายคู่นี่จะหนักกว่านี้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ท่านนายกธานีทองพิราชนะฮะ
อ่า FC ก็ค่อยๆเดินนะคะเนาะเยอะเยอะมาก
โอ้โห เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ สุดยอดจริงๆอ่าเหมือนเหมือนการประกวดในแบบโดมอนอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับ
อ่าขวัญใจวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นวัยกรีดนะคะ